วิธีใช้ก็คือเผาถ่านค่ะให้แดงแล้วก็เอาไปใส่เตาซึ่งเตาแล้วก็เอาเก้าอี้ครอบ พอเก้าอี้ครอบป๊อปเนี่ย
ค่ะ
เราต้องพร้อมละหมายถึงว่าเราต้องอยู่ในผ้าถุงอะค่ะคือนุ่งผ้าถุงถอดกางเกงในเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ตักสมุนไพรประมาณ2ช้อนชาเทหรือว่าโรยลงไปบนถ่านที่แดงๆในขณะที่แบบเราเริ่มจะเทเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะก้าวปุ๊บแล้วเพราะว่าเราใช้ควัน คือหลักๆเลยเราใช้ควันขึ้นมาตรงนั้นแล้วเวลานั่งเราก็นั่งคุมเก้าอี้ใช้ผ้าถุงครอบข้างบนแล้วเราก็นั่งซึ่งเก้าอี้เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
รูอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
แล้วเราก็นั่งพยายามนั่งท่าเป็ดให้ได้เยอะๆแล้วก็ขมิบมันนิดนึงเพื่อที่จะให้ ควันเข้าไปเยอะๆ
ค่ะ
คือควันน่ะมันจะเข้าได้ตอนที่เราขมิบแล้วพอเรานั่งท่าเป็ดถ้าเรารู้สึกเมื่อยหรือว่าไม่ถนัดเราก็ขยับให้นั่งตามอัธยาศัยพอได้สัก5นาทีหรือ7นาทีเรารู้สึกว่าสมุนไพรมันหมดควัน เราก็เติมสมุนไพรคือลุกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้เหล็กคีบที่เรามีให้ไปเนี่ยเขี่ยตรงถ่าน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เติมสมุนไพรกลับไปอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็นั่งตามอัธยาศัยว่าอยากจะนั่งนานแค่ไหน5นาที10นาทีหรือว่าถ้าเกิดเรารีบ5นาทีก็ได้แล้วคืออย่างพี่เองอย่างเงี้ยบางครั้งเวลาที่เรารีบอ่ะก็จะอบแค่7นาทีถึง10นาทีรอบที่2
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีธุระอะไรอยากจะนั่งเล่นไลน์คุย Facebook ก็นั่งไปเถอะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเราจะรู้ของเราเองว่าความร้อนหรือว่า ไอ้สิ่งที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ มันได้แค่ไหนความอดทนของเราหรือว่าเรารู้สึกอะค่ะ
สมุนไพรนางนวลของเราหนึ่งชุดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็ในหนึ่งชุดของสมุนไพรนางนวลวิธีการใช้หรืออะไรก็คือเริ่มต้นแรกเลย ตัวสมุนไพรก่อนเลยค่ะ
อ่า
สมุนไพรเดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดให้
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรนางนวลของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตดมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
หอมจะมีสูตรแล้วรู้สึกว่าจะเย็นๆ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่ามีส่วนประกอบของการบูรด้วยถูกต้องไหมคะ
การบูรใช่ค่ะ การบูรไพรอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่มีแค่ว่านชักมดลูกหรือว่าว่านนางคำหรือหญ้าลีแพนะจริงๆส่วนประกอบของสมุนไพรตัวนี้มีทั้งหมดตั้ง15ตัว
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว
ตัวต่อไปเลยค่ะ
ก็มีเตานะคะตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยไม่มีเตาเราจะอบไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือมีเตานะคะแล้วก็ มีถ่าน ค่ะ มีถ่านนะคะถ่านเนี่ยจะใช้ถ่านปกติทั่วไปก็ไม่ได้ต้องเป็นถ่านของเราซึ่งถ่านตัวนี้เผาติดค่อนข้างจะ
นี้
เผาติด ช้านิดนึงแต่เวลาอยู่เนี่ยอยู่ทนมาก
ช้านิดหนึ่ง
คือถ้าเกิดภายในครอบครัวนะคะ สมมติว่าเราอบเสร็จปุ๊บเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดที่เก้าอี้แล้วให้ลูกอบต่อได้เลยค่ะ คือถ่านตัวนี้จะใช้
ก็คือเป็นฐานที่ไม่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปแต่จะมีเฉพาะของสมุนไพรนางนวลของเราเท่านั้น
ค่ะ ของที่นี่ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีผ้าถุงนะคะ
ค่ะ
จะมีผ้าถุงค่ะ ไว้นุ่งเวลาอบนะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้นะคะ
ขาดไม่ได้เลย
ไว้คีบใช่ค่ะ เอาไว้คีบถ่านนะคะ เวลาที่เผาไฟแล้วนะคะ
ค่ะ และอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือเก้าอี้นั่งถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ก็จะต้องเจาะรูตรงนี้เพื่อให้นั่งอบอะค่ะ
อ่า
มันจะขึ้นไปเฉพาะน้องหนูของเราเลย
ค่ะ
ควันก็จะไม่กระจายไปไหน
ค่ะ เรียกได้ว่าเฉพาะที่เลย
ค่ะ เฉพาะที่เลย คือเวลานั่งนี่ก็คือขมิบ
ค่ะ
ผ้าถุงนี่ก็จะต้องคลุมที่เก้าอี้แบบว่าไม่ให้ควันกระจายไปไหนเลย คือแบบเหมือนเรากระหายมันมากเลย ต้องใช้ควันนี้นะ
ค่ะอันนี้ก็คือ วิธีการใช้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการใช้ของเราทำยังไงบ้างเอาแบบคร่าวๆเลยค่ะ
คร่าวๆก็คือทุบถ่านนะคะ ให้ประมาณสักนิ้วโป้งอะค่ะ นิ้วโป้งมือนะคะ
ค่ะ
ใช้2ก้อนแล้วก็ไปเผา ให้แดงค่ะ เผาให้แดงเสร็จก็ใช้ตัวนี้อีก คีบไปคีบกลับก็คือคีบใส่เตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้ที่ช่องกลางของเก้าอี้อะค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนผ้า แล้วก็ใส่ ผ้าถุง ถอดกางเกงในออกนะคะ
ค่ะ
ใส่ผ้าถุงแล้วก็ช่วงที่เราจะอบก็คือพร้อมแล้วทุกอย่างก็ตักสมุนไพรประมาณสัก2ช้อนชาหรือว่า1ช้อนโต๊ะหรือว่า
ค่ะ
แล้วแต่ค่ะ พอยิ่งใส่มากยิ่งได้ประโยชน์มากแล้วก็หอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหอมมากด้วยนะคะโรยลงไปแล้วนะคะแล้วก็เราก็นั่งลงไปทับถูกต้องไหมคะใช้เวลากี่นาทีคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นประมาณสัก7นาทีถึง10นาที
ค่ะ
พอเรารู้สึกว่าควันมันหมดอ่ะ เราก็ลุกค่ะ
ค่ะ
ลุกแล้วก็เขี่ยไอ้ขี้เถ้าสมุนไพรเนี่ยออก แล้วก็ใส่ไปอีกรอบนึง ทีนี้อีกรอบนึงเนี่ยนั่งตามอัธยาศัยค่ะ ก็คือจะนั่ง5นาที
ค่ะ
10นาที 15นาที นั่งเล่นไลน์คุยเฟซไปด้วยได้เลยค่ะ
ก็คือในการทำหนึ่งครั้งอบหนึ่งครั้งก็คือจะใช้2ช่วงเวลาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็คือ ครั้งแรกก็คือนั่งแล้วก็ขมิบนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ตัวยาของเราเข้าไปสู่ภายใน
ใช่ค่ะ ซึมเข้าไปใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็จะได้ผลอย่างชัดเจนแล้วก็รอบที่2นี่ก็คือนั่งตามอัธยาศัยได้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือถ้าไม่มีเวลาก็นั่ง5นาทีค่ะ
ค่ะ
คือถ้ามีเวลาก็นั่งยาวไปเลย นั่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ย พอช่วงไหนมีเวลาก็จะนั่งยาว เล่นไลน์ดูเฟซไปด้วย แต่ว่าช่วงไหนรีบๆก็สักหน่อยนึงก็ผ่านเลย5นาที
ค่ะ
หมายถึงรอบที่2นะคะ